มีหมูพร้อม
อืม
แม่ครัวเอาให้
อืม พ่อใหญ่อยู่เฮือนอยู่บ่
โอ้ มาแต่ไสล่ะแม่ใหญ่
โอ้ยมาแต่จังหันเฮือนดีเพิ่นพ่อใหญ่
มาแต่เฮือนดี
เออรดน้ำต้นไม้
โอ้รดน้ำต้นไม้นี่ล่ะ โอ้ได้หมูคือหลายแท้นั่น โอ้โห คือมันหลายแท้ล่ะแม่ใหญ่
เออพ่อใหญ่พุ่นน่ะหมูก็มีแม่ครัวเพิ่นเอาให้
โอ้ มีหมูพร้อม
อืม
แม่ครัวเอาให้
อืม
แม่นบ่แม่นบ่น้อบ่แม่นไปร้อยเอาของเพิ่นมาบ่เจ้า
หลายครับ โอ้ยข่อยน่ะ
โอ้ในตะกร้าอีก
ข่อยน่ะบ่สิเอาเองพ่อใหญ่
โอ้โหขอกินจักอันดีกว่า
เอาหยังล่ะพ่อใหญ่บักเขือเคือบ่ เอ้าบักเขือเคือนี่แหละ
มะเขือเคือ
เออ
หมูบ่ได้บ่
โอ๊ยอันนี้สิเอาไปทอดให้อีน้อย
โอ้ยได้มะเขือเคือ
บ่ได้ว่าสิเอาเองพอเทื่อ
ค่อยไป
แม่ครัวยัดใส่กระตาให้พ่อใหญ่เอ้ย จักแนวสิว่า
โอ้ยแม่ครัวยัดให้หรือเจ้ายัดเองแม่ใหญ่
อืม โอ้ยระดับข่อยได้สิเอา
ป๊า พุ่นน่ะ เต็มทั้งสองตะกร้า
หนาวเนาะมื้อนี้
คือสิได้หลายมื้ออยู่ดอกเนาะแม่ใหญ่
หมายถึงว่าหนาวน่ะบ่
บ่กับข้าวเจ้าน่ะคือสิได้กินหลายมื้ออยู่ข้อยเบิ่งแล้ว
พอได้บ่ต้องซื้อพ่อใหญ่
โอ้
เมื่อก่อนเด้อ
เออไป
ฟ้าวเมื่อก่อน
เออคือสิบ่ได้มาหาข้อยหลายมื้ออยู่ดอกเนาะ
จั่งว่ากันเด้อพ่อใหญ่
โอ้โห ได้มะเขือ เขือเน่าพร้อม โอ้แม่ใหญ่อันนี้ได้หมูบักหลายก็บ่ยอมแบ่งว่าแม่ครัวเอาให้เขาคือสิเอาให้เลาหลายแท้วะว่าบ่แม่นแหละเพิ่นคือสิจับเอาเองหั้นล่ะข้อยว่า ไปงานใดลุบงานนั้นดอกแม่ใหญ่ โพดโพ